ถ้าคุณไม่มีความสุขกับสิ่งที่มี ต่อให้ได้มากกว่านี้ คุณก็จะไม่มีวันพอ ปัญหาของคุณอาจไม่ใช่เงินน้อย แต่คือใจที่ไม่เคยพอ ต่อให้มีมากกว่านี้ ชีวิตคุณก็ยังหิวอยู่ดี ถ้าใจคุณไม่รู้จักพอ ความไม่พอคือหลุมดำที่ดูดทุกอย่าง แม้กระทั่งความสุข เงินเพิ่มขึ้นได้ แต่ถ้าใจยังหิว ชีวิตจะยากขึ้นเรื่อยๆ คนที่ไม่มีวันพอ ไม่ได้จนเพราะเงิน แต่จนเพราะใจ มีความจริงข้อหนึ่งเกี่ยวกับเงินที่คนไม่ค่อยอยากยอมรับ มันไม่ใช่เรื่องรายได้ ไม่ใช่เรื่องโชค ไม่ใช่เรื่องโอกาส แต่เป็นเรื่องใจ ถ้าคุณไม่มีความสุข และไม่ซาบซึ้งกับสิ่งที่มีอยู่ ต่อให้คุณได้มากกว่านี้ คุณก็จะไม่มีวันพอ เพราะความไม่พอไม่ใช่ปัญหาที่เงินแก้ได้ หลายคนเข้าใจผิดว่า ความพอจะเกิดขึ้นหลังจากมีมากพอ แต่ความจริงคือความพอต้องมากก่อน ไม่อย่างนั้น ต่อให้มีแค่ไหน ใจก็จะขยายความอยากตามไปเสมอ คนจำนวนมากไม่ได้ใช้เงินเพื่อสร้างชีวิต แต่ใช้เงินเพื่อกลบช่องว่างในใจ ความว่างเปล่าที่ไม่ได้มาจากความจน แต่มาจากการไม่เคยรู้สึกว่า สิ่งที่มีมันมีค่า ยิ่งหาเงินได้มาก ความอยากยิ่งซับซ้อน สิ่งที่เคยพอ กลายเป็นไม่พอ สิ่งที่เคยดี กลายเป็นธรรมดา และความสุขกลายเป็นของชั่วคราว นี่คือกับดักที่เงียบที่สุดของชีวิต การเงินไม่ใช่การไม่มี แต่คือการไม่เคยอิ่ม คนที่ไม่รู้จักซาบซึ้ง จะไม่มีวันหยุดวิ่ง เขาจะวิ่งจากเป้าหนึ่งไปอีกเป้าหนึ่ง จากรายได้หนึ่งไปอีกรายได้หนึ่ง โดยเชื่อว่า เดี๋ยวพอถึงจุดนั้น เดี๋ยวจะมีความสุข แต่พอถึงจริง ใจกลับถามหาอย่างอื่นต่อทันที เพราะใจที่ไม่เคยฝึกพอ จะไม่รู้จักคำว่าพอ เงินในมือจึงไม่เคยเป็นของเขาจริง มันเป็นแค่เชื้อไฟที่ทำให้ความอยากลุกแรงขึ้น ความอันตรายของความไม่พอคือ มันทำให้คุณไม่เห็นคุณค่าของสิ่งที่มี และไม่รู้ตัวว่า คุณกำลังใช้ชีวิตบนความไม่จุจักพอเป็นฐาน ฐานแบบนี้ไม่มีวันมั่นคง เพราะมันจะผลักคุณให้ใช้เงินเกินชีวิต เกินระบบ เกินความจำเป็น โดยไม่รู้ตัว คนที่ไม่มีความสุขกับวันนี้ จะใช้เงินเพื่อหนีวันนี้ และเงินที่ใช้เพื่อหนีชีวิต จะไม่เหลือพอสำหรับสร้างชีวิต นี่คือเหตุผลที่บางคน ยิ่งหาเงินได้มาก ยิ่งเครียด ยิ่งกลัว ยิ่งไม่สงบ ไม่ใช่เพราะเงินทำร้ายเขา แต่เพราะใจเขาไม่เคยได้พัก ความพอไม่ใช่การหยุดพัฒนา แต่คือการหยุดให้ความอยากเป็นคนขับชีวิต คนที่พอเป็นจะไม่รีบ ไม่เปรียบ ไม่เผาตัวเอง เขาจะรู้ว่าอะไรจำเป็น อะไรฟุ่มเฟือย อะไรสร้างชีวิต และอะไรแค่หลอกใจ และเมื่อใจเริ่มพอ เงินจะเริ่มนิ่ง ไม่ใช่นิ่งเพราะไม่มีโอกาส แต่นิ่งเพราะไม่ต้องดิ้น คนแบบนี้ไม่ใช่คนที่มีน้อย แต่เป็นคนที่ไม่ถูกเงินหลอก เขาใช้เงินด้วยสติ ไม่ใช่อารมณ์ ไม่ใช่ความอิจฉา ไม่ใช่การพิสูจน์ และนี่คือรากฐานของความมั่งคั่งที่แท้จริง ถ้าวันนี้คุณรู้สึกว่ามีเท่าไหร่ก็ไม่พอ เหนื่อยแต่ไม่อิ่ม ได้แต่ไม่สุข อย่าเพิ่งโทษรายได้ อย่าเพิ่งโทษโชค ลองถามใจตัวเองว่า คุณเคยซาบซึ้งกับสิ่งที่มีจริง ๆ หรือยัง เพราะถ้าคุณยังไม่พอในวันนี้ พรุ่งนี้คุณก็จะไม่พอเหมือนเดิม แค่เหนื่อยขึ้นเท่านั้น ความมั่งคั่งที่แท้จริง ไม่ได้เริ่มจากเงินเพิ่ม แต่มันเริ่มจากใจที่หยุดหิว